สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับอยู่กับการทัวร์อีเวนต์ใหม่นะครับประจําวันอังคารที่11พฤษภาคมนะก็เป็นอีเวนต์จี้ข้างหลังมานะครับก็จี้มีชื่อว่าธนูอัคคีนั่นเองนะธนูอัคคีนะครับอีเวนต์นี้จนถึง14พฤษภาคมบ่ายโมงครึ่งนะวันศุกร์นะครับบนะอีเวนต์นะเออมาดูสกิลของธนูอัคคีนะครับ สกิลเมื่อก่อสร้างแลนมาร์กนะครับโอกาสเ,าเมื่อทําเป็น S บวกแล้วเนี่ยโอกาสสูงถึง33%นะครับย้ายไปยังพื้นที่ที่เลือกของฉันและทอยเต่าอ,อีกครั้งนะวงเล็บบอกว่าเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยเติบโตบวก5%เไปเรื่อยๆนะครยนจนจนมันติดเนนะเาะอ๋อแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ดับเบิลแค่เนี้ยเหรอเฮ้ยมันแย่ยไปยังพื้นที่เลือกของฉันและถอยเต่า ไปที่เลือกก็คือจะไปเมืองตัวเองใช่ไหมมันก็มันเป็นสกิลเก่านะนจริงๆเนาะอ๋อจะได้ออปชั่นเสริมร้อซด้วยนะครับถ้าปิดอีเวนต์มันได้นะครับเอ่อได้ทอยเต๋าดับเบิลเนี่ย30%เลยนะโอก็สูงอยู่นะครับแต่บางที30%เอร์เซนก็ติดบ้างไม่ติดบ้างจะสู้พวก เขาเรียอะไรยี่8หเยปดเซ็ได้ไงใช่ไหมเออโอ้ผมแนะนำว่าให้ผ่านไว้ก่อนครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็เอานะแต่สำหรับผมผมว่าผ่านนะตัวผมเองนะผมผ่านนะครับล็อกอินพิเศษไอเทมภารกิจปิดผนึกลูกเตา๋าเอ,อ่อเพื่อเริ่มภารกิจพิเศษโอกาสได้รับของรางวัลเพชรและลูกเตา๋า Limited ลิ night, มิเต็นะครับลูกเต่ามิดไนท์ห้ามพลาดนะครับอืมโอ้โหการต้อนรับการมาของหนูเอ้ยอน,นี่ยาวมากนะก็จะเหลือเออ่วันพรุ่งนี้นะครับวันเดียวลวะได้สามรอเพชรนะครับในวันที่สิบสองพฤษภานะครับล็อกอินทั้งวันนะจะได้สามร้อเพชรนะครับอย่าลืมนะน่าจะจบแล้วแหละั้นตอนเออ ไปดูดีกว่าว่าอีเวนต์นี้หาอะไรนะครับธนูอ,อกักคีนะห,หาเอสองใส่ลูกธนูเอสนะครับสี่ชิ้นเลยโอ้โหแล้วก็ยังเลหลังนะเครื่องขยายหลุมดําแม่นยานะหรือว่าเขาเรียกว่าน่หลุมมุดอันนี้คือหลุมมุดไปในแถวนะครับส่วนแกนหลุมดาเนี่ยอันนี้ก็ดีนะอันนี้จีดีนะครับอันนี้คือหลุมมุดและกลับเมืองตัวเองนะครับไม่งงนะอันนี้มุดแล้วก็กลับเมืองตัวเองได้แล้วก็ยังไปในแถวด้วยแต่ว่าเออแกนหลุมดาเนี่ย มุดกับเมืองตัวเองนะครับให้หาเอสองชิ้นนะถ้าจะแลกแกนหลุมดําถ้าหาถ้าจะหาเครื่องให,ใหญ่หลุมดําแม่นยำให้หาเอสามชิ้นนะครับอืมเรียงกันไปทุกครั้งที่สะสมหนึ่งจะได้รับของรางวัลลูกบาศแสงแห่งเกียรติยศอ๋ออืมจะหา g ีเอสแล้วต้องหาเอบวกนะครับลูกธนูนักประชนไไยเอบวกสองชิ้น เออแล้วก็ A นะครับลูกธนูฝึกหัด A 3ชิ้นนะครับแลกเอสหรือได้หนึ่งชิ้นถ้าเกิดว่าเราเจะาจี้ใหม่เนี่ยนะธนูกีเนี่ยเราต้องหา A 12ชิ้นใช่ไหม A 12เออแล้วก็ A บวกเนี่ย8นะ8ชิ้นนะครับเ,เดี๋ยวผมแลกอันนี้ก่อนแบตเตอรน์กราว ใครยังไม่รู้เรื่องว่าแบติงเก่าทำยังไงนะแนะนำให้ไปตามหน้าเพจครับทุกๆวันเนี่ยโอ้เสียงหลงทุกๆวัน,นครับหน้าเพจเนี่ยจะมีกิอภารกิจพิเศษให้ทำนะเขาจะให้ลูกบาทเรามาหมุนนะครับลูกบาทกแบติงเก่าอ่ะเออในแต่ละวันก็ภารกิจจะไม่เหมือนกันนะให้ทำนูน่นทำนี่ก็ว่ากันไปนะพบกับไอเทมลิมิเต็ดสบสองพฤษภาคมนะครับเที่ยงคืนจนถึงห้าทุ่มห้สิบเก้า ก็คือเที่ยงคืนของวันเนี้ยวันที่อีเวนต์ออกอะนะมันเริ่มวันใหม่แล้วโอกาสดีๆไม่ได้มีทุกวันนะผมว่ามันมันน่าจะเปิดขายแต่ราคาเนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะถ้าให้ผมเดานะไอลูกน่าจะเป็นมันน่าจะเรียกว่าลูกบาทแซฟไฟร์ด้วยนะบาทสีฟ้าเนี่ยนะครับเอ่อจะขายแปดสิบเก้าบาทแล้วอันนี้ผมเดานะผมเดาไว้ก่อนนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเอ่อล็อกอินรับลูกเต๋าใหม่ฟรีนะครับ เพียงล็อกอินทุกวันก็รับไปเลยนะจนถึง18พฤษภาเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งอะ่ะล็อกล็อกอินทุกๆวันนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันให้บัฟหรือเปล่านะแต่ส่วนมนากจ,จะไม่ได้บัฟคู่ขี้เพิ่มบวกสามนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนกับเราซื้อลูกเต๋าที่มาทุกๆต้นเดือนนะครับเนี่ยอย่างเบสบอลอย่างเงี้ยอ่ะมันใช้คู่ขี้บวกสามนะอ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวผมไปสุ่มของฟรีให้ดูนะครับให้ดูแล้วกันนะครับโอ้เสียงหลง เสียงหลน่นเปหมดแล้วเลิ้นทันเปิดเปดแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะผมไม่โฟกัสอีเวนต์นี้นะครับอาได้เอมาว่ะเปิดของฟรีได้เอมาแสงขึ้นนกึกว่าเอบวกมานั่นแน่อผมเปิดแพ็คดองไว้นะครับทิ้งไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะก็เปิดเปิดไปนะรางวัลทิปเปิลน,นะมันให้ A ถึงเอ A บวกนะครับอ่าได้ A มาล็อกอินโอ้โหให้ A บวกมาอีกถ้าแบบว่าเปิดของฟรีผมเอหนึ่ง A อสองชิ้นแล้วก็ A บวก A หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ไอเทมบารกิจนะปิดผนึกนั่นแน่ยี่สิบเก้าบาทนะครับตัวสุ่มลูกธนูนะหนึ่งถึงห้าครับใครโชคดีก็อาจจะแบบสองชิ้นสามชิ้นนะเนาะผมว่าคงไม่มีใครถึงห้าหรอก มันโกงจริงๆแต่ว่าคุ้มอยู่นะมันให้ a บวกมาเลยแสดงว่า a บวกหายากเหรออีเวนต์เนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมก็ออกออกทั้งสองนะอ่ะก็ไปเคลียร์ภารกิจนะครับเนี่ยลูกเต่า m i น n i ท์ก,ก็ก็มีให้ทำภารกิจนะเอออ๋อ,อ,อก็คือล็อกอินทุกๆวันแหละนะมันไม่ได้ทำอะไรไม่ยากเลยครับแค่ล็อกอินทุกๆวันนะครับเจ็ดวันเนี้ยเออจะได้เพชรชัวรเนี้ย 300เ,ออเพรนะครับเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็ยังมีสุดยอดลูกบัตเพรให้ลุ้นอีกนะตั้งแต่30เพรเป็นต้นไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะอีเวนต์นี้โอเคว่าเจอใหม่โอกาสหน้านครับอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้สมอีเวนต์นี้นะครับโอเคเจอกัใหม่อีเวนต์หน้าสวัสดีครับ